สวัสดีครับ เรามาดูทริปนี้เรามาดูการเตรียมแปลง ปลูกพริกครับณอิสราเอลครับวันนี้ วันนี้อากาศของเราครับอยู่ที่ ยี่สิบกว่าองศาครับค่อนข้างจะร้อนเล็กน้อย นี่เป็นการเตรียมแปลงปลูก พริกกับมะเขือนะครับ ที่อิสราเอลครับ ดูพนักงานของเราครับกำลัง ทำงานกันอย่างเต็มที่เลยครับ ร้อนเพียงไหนก็สู้ครับ สู้เพื่อลูกเมียครับ
โอ้ยจะดูบ่ยากบ่ได้นอนพี่ดอก
ครับผมสู้ตายครับอันนี้มาจากไทยสงครับเนี่ยรูปรอ
เออเดินสายตลอดวันเลยมึง
อันนี้ อันนี้มัดไก่ครับเนี่ยมาทางสระแก้วครับ
ครับผม
อันนี้เป็นการเตรียมแปลงนะครับวันนี้แต่ยังเรายังไม่ได้ปลูกครับเออ อันนี้ตั้มเมืองการครับ
เฮ้ยสู้สู้ตาย
สู้เพื่อลูกเพื่อเมียครับ
เฮียก็สั่งมัน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเมื่อแรงเจอกัน
อันนี้ปลาลมครับโอ้สู้ตายเหมือนกันครับลูกเมียยังไม่มีครับโสด
ภาพแล้วมันตัดเรื่องเสีย
อากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้ยี่สิบกว่าองศาครับลมเย็นๆ แต่แต่ ดูมาน้อยครับ
ต้องมากล้องดู
มาแสนรู้ครับไปไหนไปด้วยกันเลยครับ แต่น้อย โอ้โหกลัวเล็กน้อย
แสนหนึ่งมันแลหนีอย่างเดียว
ปลาเสียงครับโอ้โหนี่ประสบการณ์เป็นสิบกว่าปีแล้วครับอยู่ตรงนี้มานานครับ